บ้านเกิด ‘เต๋า ภูศิลป์ เตรียมกลับอยู่ถาวร เป็นอีกหนึ่งหนุ่มหล่อฮอตในวงการเพลงลูกทุ่งสำหรับ ‘เต๋า ภูศิลป์ วารินรักษ์ นักร้องลูกทุ่งหนุ่มจากค่ายแกรมมี่โกลด์ที่นอกจากจะมีผลงานเพลงลูกทุ่งมากมายแล้ว ยังเป็นนักแสดงละครดังอีกหลายเรื่อง และเมื่อถามถึง ‘เต๋า ภูศิลป์ ชีวิตสมัยเด็กชอบร้องเพลงอยู่แล้วหรือเปล่านั้น เต๋าบอกว่าเป็นนักร้องอาชีพที่ไกลตัวมากๆ เป็นอาชีพเป็นความฝันผมเป็นคนที่ชอบร้องเพลงก็จริง แต่ในอดีตผมเคยประกวดร้องเพลงเพราะผมไม่ใช่คนเสียงดี ผมกลัวในขณะเดียวกันเมื่อ หกถึงเจ็ด ปีที่ผ่านมานั้นโซเชียลเริ่มบูมในเมืองไทย ผมก็อัดคลิปลงในโซเชียลมีเดียและมีผู้ใหญ่ทางแกรมมี่โกลด์มาเจอ ก็เลยได้มีโอกาสเข้าไปในแกรมมี่เหมือนจับพลัดจับผลูครับ ดังนั้นผมก็เลยบอกกับตัวเองว่าใช้ชีวิตทุกวันนี้ให้เหมือนใช้ชีวิตอยู่ในความฝันของตัวเอง อยู่บนสวงสวรรค์ที่มีเทวดานางฟ้าในวงการบันเทิงเยอะแยะมากมาย เป็นอาชีพที่ผมไม่คิดว่าจะได้มาใช้ชีวิต ก็ทำมาหาเลี้ยงตัวเองได้จนถึงทุกวันนี้ ผมเรียนครูมาผมอยากเป็นครูอาจารย์ ถ้าไม่งั้นก็กลับไปอยู่บ้านทำไร่ไถนา ทำธุรกิจสูบส้วมของที่บ้าน และปล่อยให้การร้องเพลงเป็นอาชีพในฝันของเรา ผมเลยพูดว่าผมใช้ชีวิตบนความฝันที่เป็นจริงของผมครับ จากนั้นเต๋าก็กลายเป็นศิลปินลูกทุ่งค่ายแกรมมี่โกลด์แบบเต็มตัว ทั้งการเป็นนักร้องนักแสดงในเวลาเดียวกัน อีกทั้งยังต้องเรียนต่อจนจบปริญญาโท หลักสูตรศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต สหสาขาวิชาการจัดการทางวัฒนธรรมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย การแบ่งเวลาเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง ซึ่งการ balance ในทุกอย่างไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เต๋าก็สามารถทำได้ดีเลยทีเดียว ถามว่าแบ่งเวลายังไง คืออย่างน้อยเดือนหนึ่งจะมี แปด วัน ให้ได้รับงานอีเวนต์คอนเสิร์ต ถ่ายละครสองเรื่องก็ไม่หนักเลย บางทีเราก็ขอคิวว่างไว้ บางบทเราไม่ได้ไปหลาย location เหมือนนักแสดงท่านอื่น เราก็เลยได้ไปร้องเพลงในทุกวันศุกร์เสาร์ แต่วันหยุดวันสำคัญปีใหม่ สงกรานต์ ลอยกระทง เป็นวันที่เราต้องไปร้องเพลงอยู่แล้ว ทางกองก็เข้าใจ งานร้องเพลงก็ไม่ได้หายไปสักทีเดียว อนาคตกลับบ้านเกิดแม้ในงานวงการบันเทิงสำหรับเต๋าเป็นเหมือนการใช้ชีวิตอยู่ในความฝันของตัวเอง แต่ในอนาคตข้างหน้าเต๋าบอกว่าไม่คิดว่าจะอยู่ในกรุงเทพไปตลอด เพราะเขาวางแผนแล้วว่าจะกลับไปใช้ชีวิตเรียบง่ายอย่างที่บอกว่าเราใช้ชีวิตในความฝันที่เป็นจริง ผมจะทำมาหาเลี้ยงชีพเป็นศิลปินนักร้องไปเรื่อยๆ ตราบใดที่มีน้องแฟนเพลงคลับแฟนเพลงละคร รวมไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ยังให้โอกาส ผมก็จะทำหน้าที่นี้ต่อไปเรื่อยๆ แต่สุดท้ายสูงสุดคืนสู่สามัญไม่รู้ว่าจะช้าหรือเร็ว ผมก็เตรียมตัวที่จะกลับบ้านที่จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อจะไปทำการเกษตรอย่างพอเพียง หรือมีร้านกาแฟขายของที่ระลึกในชุมชนอยู่ได้ด้วยตัวเองค่ะ